หยัง
คุณทศพลเป็นอย่างเรียนแบบนี้
เอามันบอกกันจบบทละครเรื่อง ไม่หยังล่ำเจียก คันสิบ่เล่นน้ำกะสิขายหน้าขายตา
นี่ เบิดเลยคอยบานนี่
เป็นหยัง
เอ็ดแม่มึงบานมาสิเป็นนางเอกบ่ได้เป็น
โอ้ยบุคลิกเจ้ามันบ่ให้นางเอกบ่ได้เลยเจ้าต้องเป็นตัวโกง
มาสิเป็นอีข้ามแก้วก็บ่ได้เป็นหามันดอก
เออ
บ่เป็นก็ได้ภาษาอีข้ามแก้ว
เออ
บ่ได้ว่าอยากเป็น เม็ด
เอาเขาจะเป็นนางเอกเบิดบ้านเบิดเมืองได้ล่ะ
ว่าเป็นหัวมันตัวโง่ก็สิตายนี่นางเอกนั่นน่ะ
เอา
ก็จะว่าพื้นที่ข้ามแก้วข่อยขี้เดียดหลายกันยังว่า
ที่เรียนหยัง
ขี้เดียดตัวมันแต่งงานกับบักทศพลมันแต่งหาสิแตกยังบ่สีกันจักเทีย
เอา
แม่นบ่ใหญ่
เอา
คันบ่อยากมีแห้งนะแต่งหาสิแตกยัง
ฮะ
เป็นอีลำเจียกนี่มันดีแล้ว
ดีแล้วดีแล้วไหนบ้านี่
โอ้ย ว่าเพื่อนกันให้เล่นละครนี่บอกก็สิบอกเจ้าเด้อ
เออ
ระหว่างนางเอกกับโตกงค่อยสิเป็นโตกง
เอาคือวางสัน
เพราะว่าโตกงมันได้สีทั้งพระเอกได้สีทั้งโตกง
โอ้ โอ้
แม่แท้ ค่อยมักฉากนั่น
สากใด
มือหนึ่งก่อนสิตอนอวสาน
อือเว้าสู่ฟังเนี่ย
ก่อนตอนอวสานมือหนึ่งค่อยมัก มัก
มักสากใดครับผม
มักฉากกับบักหมออินนั่นนะ เป็นตามีแห้งน้ำอีลำเจียกให้นะเว้ย
เดี๋ยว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 
อีลำเจียก
อย่ามาหาบอก
อีลำเจียกมันได้ผัวหลายกว่าอยากเป็นอีลำเจียก
ข่อยบ่ได้ติดตามละครคือหมู่เว้าสู่ข่อยฟังแน่อันไฟผู้หญิงนี่ข่อยฮู้แล้วว่าลำเจียกนี่ได้หลายกว่าแต่ว่าบักไฟผู้ชายนี่บักไหนได้หลายกว่าหมู่นี่
โอ้อันนี้ผู้
ไฟพระเอกนี่
โอ้ฝ่ายพระเอก
เออ
ฝ่ายผู้หญิงฝ่ายนางเอกนี่อีลำเจียกได้สีหลายโกโม
อืม แม่น
แต่ว่าฝ่ายผู้ชายฝ่ายพระเอกบักใดได้หลายโกโม
แม่น แม่น
บักเด่นใช่ป่ะ
ข่อยเว้าเรื่องละครครับ
ซอ ซอเขาได้ดีซอยหาสิแตกยัง